ผู้ชนะสิบทิศตอนที่ห้าสิบหก นาคะตะเชโบชาวทรางทวย ตอนที่สี่ ไขลูฟังเจ้ากระเหรี่ยงเท้าไปถึงวันตกจากคอพรายธนูเพชรนั่นแล้ว ก็เหลือจะอดกลั้นอีกต่อไปได้ ถอยหลังออกมาได้ระยะ แล้วกลับเพ่นเข้าตะลุมบอนเจเลงกโบตีทั้งเชิงอาวุธและกำลัง ส่วนไขลูนั้นเหนื่อยมาแต่ครั้งรุกแม่กันที่มาแล้ว มิหนำมาปะเจเลงกโบเจ้าศัตรูตัวฉกรรจ์ กำลังน้ำใจลดลงไป ไม่เหมือนเมื่อจะทำร้ายเด็กชาวทรางทวย ประสานอาวุธฉวัดเฉวียนตั้งมั่นรับอยู่ได้เพียงชั่วครู่ ไขลูหนักแรงเข้าก็จำต้องถอย และเจเลงกโบนั้นเป็นคนใจกว้างมักมาเที่ยวตลาดและจับจ่ายเงินทองเลี้ยงดูคนอื่นเนืองๆประดาคนที่มุงดูนั้น ที่รู้จักเจ้าเจเลงกโบก็มีอยู่มาก พอเห็นเจเลงกโบรุกโดยทีท่าที่งามฉะนั้นก็ปรบมือให้ ทั้งกรมเมืองพวกที่วิ่งตามเจเลงกโบมาก็พลอยหนุนว่า จงจับเอาผู้ผิดคิดไม่ชอบละเมิดกฎหมายให้จงได้ ตัวไขลูได้ยินแล้วก็ละล้าละลัง หวั่นหวาดในใจ สายตามองหาสอพิญญาแสดงอาการให้รู้ว่าวิตกอยู่ อนุชาพระเจ้าหงสาวดีตระหนักอาการเพื่อนคู่คิดของตัวแล้ว ตรองหาอุบายจะหยุดการวิวาทนั้นเสีย พอเห็นทางแล้วจึงว่ากับพวกกรมเมืองว่า ตัวท่านเป็นคนได้เบี้ยหวัดเงินปีจากพระเจ้าอยู่หัวมีหน้าที่ระงับทุกข์บำรุงสุขอาณาประชาราษฎร์ เรื่องนี้ท่านลงเอาว่าพวกท่านเป็นฝ่ายถูกแต่โดยมิทันจะสอบความนั้นท่านทำชอบสมกับเป็นคนกินเบี้ยหวัดแล้วหรือ ปุบปับก็จะมาปักเอาว่าคนฝ่ายเราผิด ชักอาวุธออกประหัตประหารชนี้ เราเห็นว่าเบี้ยหวัดของพระเจ้าลุงจะเป็นหมันหาอันเกิดประโยชน์ไม่แล้ว กรมเมืองนายหนึ่งเป็นคนเจ้าคารมอยู่ก็ตอบสอพิญญาว่า มัจจานั้นไม่ใช่มีหน้าที่เป็นกรมเมืองแต่หากเห็นการแผ่นดินดอก จึงออกรำอาวุธเพื่อบำราบคนร้ายแลที่เจ้ามัจจาทำนั้น หาได้ทำโดยกรากเข้าไปก็ตะลุมบอนไม่แต่วิสัยจะจับคนถืออาวุธโดยมือเปล่านั้น ถึงท่านเป็นราชนัดดาพระเจ้าแปร ก็คงไม่กล้าทำลงไปดังนั้น ผลแรกมะจาพูดโดยดีแล้ว ไฉนไขลูคนของท่านไม่ฟังความเล่ากลับหุนหันเงื้อง่าอาวุธเข้าใส่ก่อน ฝ่ายหนึ่งจึงจำต้องรับรองไปตามเชิง อีกสถานหนึ่งเล่า ไขลูกำลังจะฆ่าหนุ่มต่างเมืองนั้น ไฉนท่านไม่ห้ามไว้ อันพวกกรมเมืองมาขวางไว้ มิให้คนสนิทของพระราชนัดดาฆ่าคนสามัญได้คล่องๆนั้น พิเคราะห์ให้ซึ้ง ก็พอจะเห็นรางๆว่าเบี้ยหวัดเงินปีของพระเจ้าแปรที่พระราชทานแก่พวกกรมเมืองนั้น คงจะไม่ถึงกับเป็นหมันเปล่า สอพิญญาเห็นพวกกรมเมืองไม่ลงรอยตัว และเถียงยันเอากระนั้น จะเจรจาต่อไปก็เกรงจะเสียเหลี่ยมจึงร้องห้ามไปว่า ไขลูและเจ้ามะจาจงหยุดมือก่อน บัดนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองมาแล้ว เราจะได้ว่าไปโดยใครผิดใครชอบตามกระบินเมือง ไขลูได้ยินพรรคพวกของตัวร้องเป็นเชิงกระนั้นสมคะเน กระโดดถอยออกมาเสีย แต่ยังสำทับเป็นทีอวดฝีมือไว้ว่า วันนี้เทวดาเสวยอายุเจ้านั้นเมตตาอยู่ จึงบันดาลให้มีอันเป็นไปอย่าให้เราลงมือทำการได้ถนัด เจ้าเห็นฝีมือเราเพียงครึ่งหนึ่งแล้ว ต่อไปนี้ แม้นยังคิดสู้สืบไป ก็เร่งฝึกปรือให้หนักยิ่งขึ้นอีก คราวหน้าใครจะรู้ ว่าพวกกรมเมือง จะคอยมาขวางช่วยชีวิตไว้ดังนั้น เจ้ากะเหรี่ยงก็ย่อกายลงล้อว่า ขอบคุณท่านไขลูนัก ที่อุตส่าห์ลอกคราบลวงเราจะให้สะดุ้งใจ แต่เรานั้นจะว่าไปก็เหมือนคนชาติชั่วแม้แต่ตัวอสรพิษยังกล้าจับหัวเล่นครั้นมาปะคราบอสรพิษลอกไว้ใหญ่จะเกิดความกลัว สอพิญญาเห็นเจเลงกโบตอบเป็นทีเย้ยไขลูฉะนั้น รู้ใจอยู่ว่าไขลูมักเป็นคนหุนหัน ประเดี๋ยวก็จะเกิดการต่อสู้กันขึ้นอีกอุบายที่ตัวคิดไว้จะเสียไปจึงร้องห้ามไว้เสียว่า ไขลู ท่านอย่าใส่ใจฟังเรื่องเล็กน้อยเลย จะมาพูดกันถึงความสำคัญต้นเหตุเถิด แล้วสอพิญญาหันมาว่าแก่พวกกรมเมืองว่า เรื่องเดิมในอันจะเกิดพิพาทนี้ เนื่องมาแต่ดาบในมือของคนชาวทวายผู้โน้น เราจำได้แน่ถนัดว่าเป็นอาวุธเล่มหนึ่ง ในบรรดาพระแสงต้นของพระเจ้าหงสาวดี และอาวุธนี้หายไปจากกองรักษาพระแสงเป็นเวลาช้านานแล้ว ครั้นบัดนี้ เรามาปะอยู่ในมือคนจรต่างเมืองมา ก็ให้ระแวงใจไปว่าคนทวายจะเป็นคนร้าย แต่ลำพังข้าพเจ้าคนเดียวแล้วก็จะจัดเอาให้ประจักษ์ผิดชอบตามกระบินเมือง หากไขลูซิอีก ยังมีใจเอ็นดูแก่คนพเนจร จึงออกปากขอซื้อดาบนั้นโดยดี ประสงค์ว่าถ้าได้ดาบนั้นคืนแล้ว มาดว่าจะเสียเงินไปบ้างเล็กน้อย ก็จะอดใจยอมเสียเพื่อซื้อความรำคาญ แต่เจ้าคนทวายนั้น หายอมคืนไม่ กลับแสดงอาการพิรุธ ตั้งท่าแต่จะหนีท่าเดียวครั้นไขลูเรียกตัวหน่วงไว้จะปลอบโยนให้คืนของกลางโดยดีเจ้าคนนั้นก็กลับโอหังก้าวร้าว เบนไปทางวิวาทแล้วตัวเราเองจึงสั่งให้ไขลูสกัดกั้นไว้ก่อนการต่อสู้จึงเกิดขึ้น ดังนี้ จะเรียกว่าไขลูคนของข้าพเจ้ามิได้ทำการอันใดควรแก่พวกกรมเมืองจะกล่าวหาเป็นความผิด แต่เมื่อพวกกรมเมืองมาดังนี้แล้ว เราขออายัดตัวทวายผู้นั้นไว้ ด้วยฐานเป็นคนร้ายลักพระแสงสำคัญของพระเจ้าหงสาวดี ไขลูฟังนายตัวกล่าวถ้อยคำเป็นวัวพันหลัก ปัดความผิดออกไปเสียได้ก็โล่งใจ ส่วนคนที่มุงดูนั้น ลืมเจ้านาคาตะเชโบไปชั่วขณะ เพราะมัวพะวงอยู่กับเจริงกโบและไขลูเสีย ครั้นสอพิญญากล่าวความดังนั้น ก็หันมามองนาคาตะเชโบเป็นตาเดียวกัน แต่มังชงายขุนวังนั้นยืนนิ่งดูไขลูถอยรับเพื่อนตัวโดยไม่ได้เกิดสะทกสะท้านแทนแต่อย่างไร เพราะมั่นใจว่าอย่างไรเสียเจริงกโบก็คงไม่ถึงกับเป็นอันตรายสาหัสด้วยน้ำมือของไขลู เมื่อสอพิญญาปรักปรำคนต่างเมืองฉะนั้น ก็หันไปดูบ้าง ป่าหน้านาคาตเชโบเห็นหนุ่มน้อยร่างเล็ก หน้าตาคมสันราวกับไม่ใช่ชาย และความพิสมัย อันเกิดแต่น้ำจิตรู้สึกก็เกิดขึ้น จึงแทรกเข้าไปยืนข้างหน้าคนทั้งนั้น ครั้นเห็นเจ้านาคาตเชโบ ยืนหน้าตื่นประหม่าคนเช่นนั้นก็ให้เอ็นดูขยับเข้าไปใกล้เพื่อจะให้เจ้าหนุ่มน้อยรู้สึกว่า มีเพื่อนเอาใจช่วยอยู่บ้าง แล้วขุนวังก็ถามด้วยน้ำเสียงสุภาพว่า ตามคำที่น้องชายพระเจ้าหงสาวดีกล่าวนั้น จะเห็นจริงอยู่หรือฉันใด ลูกสาวตะคยีได้พบคนอันตัวมุ่งหมายบ่ายหน้าจะมาพบ อุตส่าห์บุกป่ารอนแรมมาแต่เมืองตองอูฉะนั้น ความปิติก็ซาบซ่านท่วมล้นหัวอก แลใจค่อยชื้นขึ้นเพราะคิดว่า อยู่ใกล้จะเด็ดแล้ว เกิดการใดก็พอจะบ่ายเบี่ยงเอาตัวรอดได้จึงว่า เมืองแปรก็เป็นเมืองเอกราช ฝูงคนสังเกตเห็นพอใจในความเที่ยงตรงยิ่ง แต่ไฉนคนที่มาจากหงสาวดี จึงไม่ถือเป็นแบบอย่าง อบรมให้เกิดหิริโอตตัปปะบ้างเล่า ดาบในมือเรา ซึ่งท่านทึกทักว่าเป็นของพระเจ้าหงสาวดีนั้น เราไม่อยากออกปากปฏิเสธหรือรับสารภาพแต่สถานใดสถานหนึ่งดอก เมื่อท่านผู้นั้นอ้างว่าเป็นของพรรคพวกตัวแล้ว ก็อ้างพยานหลักฐานมายืนยันเถิด แต่เพียงจะมาชี้มือเอาดังนี้ เรายังไม่ยอมให้ก่อน ผิดชอบอย่างไรก็จะสู้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ขุนวังจึงว่าขึ้นในท่ามกลางคนทั้งนั้นว่า ชาวเมืองซางทวยกล่าวความคมคายพอจะฟังได้บ้าง ซึ่งพระราชนัดดาปรักปรำเอาว่า ดาบนั้นเป็นจำนวนหนึ่งในพระแสงต้นก็ยังหาหลักฐานประการใดมายืนยันไม่ หรือจะเบิกเอาไขลูและพวกตัวจากหงสาวดีเป็นพยาน ก็ไม่ชอบด้วยกระบวนพิจารณาข้ออธิกรณ์ เพราะไขลูไม่ใช่คนอื่น เป็นช่องให้ฝ่ายจำเลยจะแก้ว่าพยานเห็นแก่หน้าเข้ากันก็เป็นได้ จะลงเอาความผิดของชาวทวายนั้นยังไม่ถนัดก่อนแต่เพื่อจะให้ยุติธรรมทั้งสองฝ่าย ท่านหนุ่มชาวทวายก็ไม่ควรจะปล่อยตัวไปให้รอไว้จนกว่าภายในกำหนดสอพิญญาจะหาพยานมายืนยันได้ ยิ่งกว่านั้น แม้ในเวลาที่กำหนดแล้วอนุชาพระเจ้าหงสาวดี ยังหาพยานมาประกอบให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอีกไม่ได้ ก็ควรปล่อยหนุ่มทวายผู้นั้นไป พวกกรมเมืองก็ว่า ท่านผู้ว่าราชการวังเปรียบเทียบยุติธรรมยิ่งนัก จึงในอันดับนั้น ขอให้ชาวเมืองซางทวย จงยอมตัวอยู่กับข้าพเจ้าก่อน ตามระเบียบผู้มีคดีน่าสงสัยติดตัว ส่วนท่านผู้ดีชาวหงสาวดีนั้น ก็ให้เร่งหาพยานมายืนยันให้จงได้ แม้ในกำหนดสามสิบวัน พยานแวดล้อมมิครบ ข้าพเจ้าก็จะปล่อยตัวชาวซางทวยให้เป็นอิสระ แม่กันที่มาใครจะได้อยู่ในเมืองแปรอยู่แล้ว ถึงจะถูกกัก ก็ไม่เห็นเป็นที่เดือดร้อนสถานใด จึงย่อตัวลงเคารพขุนวังและตัวนายหมวดกรมเมืองผู้พูดนั้นแล้วว่า ท่านพูดกรณีชอบแล้ว เมื่อยามเคราะห์ นำให้ตัวข้าพเจ้าเกิดคดีต้องสงสัย ก็สมควรจะกักไว้สอบความจริง ข้าพเจ้าไม่น้อยใจประการใด ดีใจเสียว่า จะมาถูกอำนาจบาดใหญ่เข้าข่ม ซึ่งยอมให้ทำเล่นคล่องๆมิได้ แต่อันดับนั้นลูกสุดท้องตะขยีอาหารมิได้ตกถึงท้องตั้งแต่เช้าจนจวบบ่ายทั้งยังได้เกิดการวิวาทออกแรงขับเคี่ยวกับไขลูอีกพักใหญ่ นาคะตะเชโบเป็นชายปลอมกำลังน้อย ถูกเข้าสองซ้ำสามซ้ำฉะนั้น พอย่อตัวลงคารวะนายหมวดกรมเมืองซ้ำอีกครั้ง ก็มีอันเป็นวิงเวียนหน้ามืดล้มลงจากคว่ำลงกับพื้นดิน ขุนวังอยู่ใกล้ก็โผเข้าประคองไว้ทันท่วงที ไขลูก็หัวเราะเยาะว่า คนที่ทำผิดคิดไม่ชอบย่อมมีอันเป็นไป แต่บรรดาคนที่มุงดูนั้นบางคนรู้เห็นเหตุก็ว่า เจ้าหนุ่มน้อยผู้นี้เคราะห์ร้าย ถูกเจ้าของที่พักโกงเอาเงินที่ติดตัวอยู่ไปซะหมดสิ้น เมื่อก่อนจะรำกระบี่เกริ่นความว่า จะเอาฝีมือตัวแทนเบี้ยคนดูไปซื้ออาหารกิน ชรอยแต่เช้าจนถึงป่านนี้ ข้าวปลาไม่ได้ตกถึงท้องเจ้าคนรำกระบี่ผู้นี้เป็นเที่ยงแท้ ขุนวังแลเจเลงกโบให้สงสารยิ่งนัก ถึงหาได้ประจักษ์ว่าเป็นวงศาคณาญาติ แต่น้ำเนื้อในความสัมพันธ์เดิมก็เหมือนมีแม่ย่านางเตือนให้คอยบำรุงรักษากันและกัน ขุนวังก็ออกปากแก่นายหมวดกรมเมืองว่า คนโทษระหว่างต้องหานี้ ท่านเจ้าพนักงาน จงมอบให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ประกันเถิด ข้าพเจ้าดูว่าเป็นคนพลัดถิ่นมาจะเลี้ยงดูแลระวังไว้ต่างหูต่างตาท่านแม้นท่านต้องการตัววันใด ข้าพเจ้าจะจัดส่งตามคำสั่งท่านทันที นายหมวดผู้นั้นเห็นมังชงายไม่ใช่คนตำแหน่งน้อย ก็ยินยอมแต่โดยดีแล้วค่อยบีบเฟ้นตามคอต่อสักครู่ลูกสาวตะขยีค่อยคืนสติ ลืมตาเห็นนายทัพตองอูประคองตัวไว้ในกลางชุมนุมชนความอดสูใจก็เกิดตามประสาหญิง รีบผละตัวออกแล้วขอบคุณขุนวัง ขุนวังก็ชี้แจงตามที่ตัวขอร้องไว้แก่พวกกรมเมือง แล้วนายทัพตองอูก็พาแม่กันที่มากลับจากตลาดเข้าวังหลวงในเวลานั้น ส่วนไขลูและบรรดาพรรคพวกสอพิญญา เห็นขุนวังยื่นมือออกมาเกี่ยวข้อง ก็ไม่อาจทักท้วงสถานใด ต่างคนต่างแยกกันไป สอพิญญาก็กลับโรงซ้อม จะเด็ดเห็นว่าวันนี้เลิกไม่ดีแล้วจึงคืนเข้าวัง ส่วนเจ้าเจเลงกโบรีบก็กลับไปหาประขันบุญยี เพราะตัวทิ้งท่านประขันมาตั้งแต่เมื่อคืนเกรงจะถูกเรียกหาแต่นัดขุนวังและน้องสาวตัวว่าใกล้ค่ำวันนี้ข้าพเจ้าจึงจะมาสนทนากับขุนวังและท่านชาวเมืองสังทวยแต่มังชงายนั้นเป็นผู้มีอัธยาศัยดีงาม รู้ว่าแขกหน้าใหม่ของตัว สะบักสะบอมหิวโหยมาตั้งแต่เช้า ก็รีบพาตัวเข้าไปถึงสำนักของตัวในวังหลวง แล้วไม่ได้อยู่ไต่ถามเซ้าซี้มากมาย รีบสั่งคน ให้หาอาหารและจัดที่หลับนอนพร้อมเพรียงให้จงดี แล้วว่าแก่ลูกสาวตะขยีว่า วันนี้ท่านเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาด้วยเหตุหลายประการ จงรับประทานเสียให้อิ่มหนำและแล้วหลับนอนสักงีบหนึ่งให้เป็นปกติก่อน ต่อค่ำลงข้าพเจ้าจึงจะมาเป็นเพื่อนคุยแก้เหงา สิ่งใดขาดเหลือให้ออกปากเอ่ยอย่าเกรง ท่านยิ่งใช้ยิ่งกินของข้าพเจ้าหมดเปลืองมากเท่าใด ก็ยิ่งทำให้ข้าพเจ้าทวีความยินดีมากขึ้นเพียงนั้น จะเด็ดออกปากกำชับคนใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะหลีกไปเสียให้นาคาตะเชโบพักผ่อนตามกำลัง ลูกสาวชาวกะเหรี่ยงได้กินอิ่มหนำเป็นอันดีแล้วเอนตัวจะนอนพักเหนื่อย ก็ไม่เป็นอันจะหลับตาลงความตื่นตระหนกต่อเหตุการณ์ซึ่งตัวได้ผจญมาวันนี้ ก็ค้ำตามิให้หลับประการหนึ่งแล้ว ยังซ้ำได้มาใกล้คนที่ตัวจงใจหมายมุ่งมาหาก็ได้พบตัว และได้อยู่ใกล้ชิดเพียงออกปากถามเท่านั้นก็ได้ความตามที่แต่ละแม่ใช้มาแต่ทั้งสองประการข้างต้นนั้นยังไม่มืดมนเหมือนหนึ่งความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจอันนับเนื่องมาแต่เดิม สมัยเบื้องเจเด็จเพิ่งเจริญวัย และยังสถิตณเมืองตองอูโพ้นพระมหาเถรวัดกุโสดอผู้อาจารย์เจเด็จปรารถนาจะให้ศิษย์เอกของตัวสันทัดเพลงกระบี่ให้ยิ่งล้นครัวเจ้าอาวาสกุโสดอเปลืองแต่เชิงทวน จึงส่งเจเด็จไปศึกษาเพลงอาวุธนั้น ไปสำนักตะขยี ขอรับเอาวิชาดาบจากครูกะเหรี่ยงมาประดับตัว อันดับนั้นกันที่มาแม่กำลังรุ่นกำดัด และคบค้าสมาคมก็ไม่เกินกว่าฐานะชาวกะเหรี่ยงทั้งหลายจึงเมื่อจะพูดจาปราศัยต่อกันครั้งใดก็โวยวายตามประสาคนบ้านป่าครั้นเมื่อจะเด็ดตกเข้ามาอยู่กับตะขยีแล้วกิริยาวาจาแตกต่างไปจากชาวพื้นเมือง กล่าวความใดก็ละมุนละม่อมหาได้ตึงตังเหมือน และแม่กันที่มาไม่เคยประจักษ์ชายงามด้วยลักษณะและอัธยาศัยฉะนั้น ก็เกิดน้ำจิตพะวงในศิษย์หน้าใหม่ของบิดานางเป็นที่สุดถึงไม่ประสีประสาในเชิงชั้นพิศวาส แต่ความอันก่อขึ้นในอกนั้นยิ่งกว่าความอื่น ก็สอนให้ความปฏิพัทธ์กำเริบกล้าขึ้นคราวละน้อยละน้อย อัดอั้นตันอกอยู่ตามประสาดรุณีในยามรุ่น แต่วันเมื่อจะเด็ดจะละบ้านตะขยีนั้น ลูกครูสนทนากับเจเด็ดโดยลำพัง ประจวบกับมีอันเป็นอสรพิษเลื้อยมาใกล้ ลูกสาวตะขยียามกลัวลืมอาย ก็โดดเข้ากอดเจ้าหนุ่มศิษย์บิดาของตัวไว้ และนางมีวัยเพิ่งรุ่นกำดัด ความคิดอันไปสู่แนวปฏิพัทธ์ทำนองชู้สาว ถึงหากไม่เคยจะมีพ้องผ่านน้ำจิตมาแต่ก่อน แต่ทว่า ความใฝ่ใจต่อเจ้าศิษย์หน้าใหม่นั้นก็งอกงามเติบใหญ่ขึ้น ตามวิสัยอารมณ์ปุถุชน นับวันก็ท่วมท้นประดังขึ้นมาทีละน้อยละน้อย ตกเป็นอันว่าลูกสาวตะขยีก็เกิดพิสมัยใจจ่อนำความปฏิพัทธ์จะเด็ดไว้ในอกตามประสาเด็ก ครั้นสืบมาถึงวันจะจาก เมื่อคราวนางหนีอสรพิษ โผเข้าไปกอดเจ้าหนุ่มไว้นั้น เลือดสาววิ่งไปทั่วสรรพาง ถึงสัตว์ร้ายเลื้อยไปแล้ว นางก็คงซ่อนซบอยู่ในอกเจ้าหนุ่ม และให้รันจวนป่วนใจมิอาจเงยหน้า ส่วนเจเด็ดนั้นมีไมตรีจิตแก่นางอยู่ จึงกอดตระโบมลมเล้าแม่กันที่มาตามเชิงชาย ฉะนั้นถึงหากเจเด็ด จะละบ้านตะขยีมารับราชการในเมืองตองอูแล้ว กันที่มาเพิ่งรู้รสรักเป็นฉันใด ก็ปักใจอยู่กับคนผู้สอนให้นางตระหนักรสรักไม่มีวันลืม แต่วันนี้ได้มาปะหน้าเจเด็ดกันที่มาน้อยดีใจ เหมือนหนึ่งยามเข้าสู่นิทราลมนั้นฝันว่าได้แก้ว ตื่นแล้วก็พบแก้วอย่างกะความฝัน ซ้ำเมื่อเป็นลมหน้ามืดหวิวลงนั้น ก็ตกเข้าไปสู่แขนเจเด็ดอีกครั้งซ้ำ ความปิติ จึงสุดจะข่มตาข่มใจให้นอนหลับได้ ยิ่งตรองก็เห็นทางกว้าง ลูกสาวตะขยีได้คิดว่าจะเอ่ยปากบอกถึงเรื่องที่แต่ละแม่ใช้มาโดยตรงดังที่หมายมั่นมาแต่ตองอูนั้น เห็นทีจะไม่รัดกุม หากแสดงตัวให้รู้ว่า เป็นคนรับรับสั่งเชษฐภคินีพระเจ้าตองอูมาแล้ว ไหนเลย จะได้รู้ข้อเท็จจริงอื่น อีกข้อหนึ่งเล่าเมื่อนายทัพตองอูรู้ตัวเสียว่ากันที่มาเป็นคนของแต่ละแม่จันทราแล้ว อันจะสืบสวนว่าจะเด็ดฝักใฝ่กับธิดาพระเจ้าแปรลึกซึ้งเพียงใดนั้น เห็นจะขัดสน และอีกข้อหนึ่งอันเป็นข้อสำคัญเล่า แม้นจะเด็ดกับจเรงกโบพี่ชายตัวรู้ว่าเป็นสตรีแล้วการจะได้อยู่ใกล้ชิดกับเจ้าหนุ่มผู้นางจงรักก็จะพลอยสิ้นสูญโอกาสไปด้วย แล้วแม่กันทิมาก็กลับความคิดเดิมเสีย ตั้งใจจะพรางความไว้ ยังไม่บอกถึงเรื่องที่ตัวเป็นอยู่โดยความจริง